สวัสดีครับสงครามกาซาตอนนี้เป็นช่วงชะลอตัวอิสราเอลประกาศให้โอกาสกลุ่มฮามาสถึงวันที่ 10 มีนาคมในการเจรจาพักรบแล้วก็ปล่อยตัวประกันหลังจากนั้นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอิสราเอลจะบุกเมืองราฟาเรื่องนี้หลายฝ่ายนี้พยายามยับยั้งอิสราเอลแอลจีเรียได้นำเรื่องเข้าพิจารณาใน UNSC หรือว่าสภาความมั่นคงของ UN นะครับ UNSC นี้จะประกอบไปด้วยสมาชิกถาวรของ UN 5 ประเทศก็คือสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็จีน5ประเทศนี้จะเป็นตัวยืนแล้วก็มีอีก10ประเทศสลับกันขึ้นมาเป็นสมาชิกการประชุมในครั้งนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องให้อิสราเอลนี้หยุดโจมตีกาซามี13ประเทศนี้เห็นชอบอังกฤษงดออกเสียงแต่ว่าสหรัฐอเมริกานี้คัดค้านหรือว่าวีโต้ไม่เห็นด้วยแน่นอนว่าตามกฎแล้วนะครับถ้าประเทศสมาชิกถาวรแค่1ประเทศไม่เห็นด้วยมันก็จบทำอะไรนี้ไม่ได้อิสราเอลก็สามารถโจมตีกาซาต่อไปได้นะครับ แม้สหรัฐอเมริกาจะวีโต้ช่วยอิสราเอลแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เสนอร่างใหม่ให้พิจารณาการเจรจาพักรบและก็ปล่อยตัวประกันและสหรัฐอเมริกาไม่เห็นด้วยกับอิสราเอลในการโจมตีราฟานะครับออกมาแบบนี้ฝ่ายปาเลสไตน์เนี่ยก็ไม่พอใจนี้อยู่แล้วที่สหรัฐอเมริกาใช้สิทธิ์วีโต้จริงๆต่อให้ประชุมลงมติกันกี่ครั้งมติให้อิสราเอลหยุดโจมตีกาซามันก็ไม่ผ่านเพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่บอกเลยว่าจะวีโต้ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วการที่สหรัฐอเมริกาวีโต้เพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่เห็นด้วยกับการจัดการฮามาสจะให้อิสราเอลหยุดโจมตีกาซาก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยแนะนำให้อิสราเอลลดการสูญเสียของประชาชนสมมุติว่าสมาชิกถาวร UN ทุกประเทศเห็นชอบให้อิสราเอลหยุดโจมตีกาซาแต่ว่าอิสราเอลยังฝืนโจมตีอยู่จะเป็นอย่างไรล่ะครับอิสราเอลก็จะโดนคว่ำบาตรถูกระงับการช่วยเหลือจนถึงขั้น UN เนี่ยต้องใช้กำลังทางทหารกับอิสราเอลปาเลสไตน์ก็หวังแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นไปนี่ไม่ได้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาไม่เห็นด้วยประเทศเดียวมันก็จบและนี่คือระเบียบโลกที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ จากการที่สหรัฐอเมริกาวีโต้มติในครั้งนี้หลายฝ่ายก็ประณามสหรัฐอเมริกาว่าส่งเสริมอิสราเอลในการกระทำต่อชาวปาเลสไตน์อันนี้ก็ว่ากันไปมันเป็นสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับตอนนี้การส่งอาหารให้กับชาวปาเลสไตน์เนี่ยต้องหยุดชะงักเพราะว่ายังมีการสู้รบกันอยู่ทางตอนเหนือของกาซานิดหน่อยมันไม่ปลอดภัยรถขนส่งนี้เข้าไปไม่ได้นะครับตอนนี้ตัวเลขการสูญเสียของกาซานี่อยู่ที่ 29,195 รายได้รับบาดเจ็บ 69,170 รายช่วงนี้อิสราเอลก็โจมตีรอบนอกเมืองราฟาต่อไปนะครับ ส่วนกลุ่มฮูตีที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสก็กำลังปั่นป่วนทะเลแดงนี่อย่างหนักมีการกำหนดเป้าหมายเรือบรรทุกสินค้าของอิสราเอลในอ่าวเอเดนด้วยขีปนาวุธมีการใช้โดรนกำหนดเป้าหมายไปยังเรือรบของสหรัฐอเมริกาหลายลำในทะเลแดงแล้วก็ทะเลอาหรับด้วยนะครับรวมถึงเมืองไอลัสทางตอนใต้ของอิสราเอลกลุ่มฮูตียังยืนยันคำเดิมว่าจะโจมตีเรือจนกว่าอิสราเอลจะหยุดโจมตีกาซา ตอนนี้ความเสียหายของการโจมตีจากกลุ่มฮูตีมีเยอะพอสมควรแต่เขาเข้าไปจัดการขั้นเด็ดขาดในเยเมนนี้ไม่ได้เช่นกันละครับถ้าจะจัดการกับกลุ่มฮูตีเนี่ยมันก็จะเกิดวิกฤตมนุษยธรรมในเยเมนเป็นเรื่องที่นานาชาติส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยก็คงต้องค่อยๆประคองอาการไปนะครับตอนนี้สงครามกาซาเนี่ยต้องรอหลังวันที่10มีนาคมว่าจะเป็นอย่างไรอิสราเอลจะบุกเมืองราฟานี่จริงไหมหรือว่าระหว่างนี้จะมีข้อเสนอใหม่ในการพักรบเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ